สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณไรอันเป็นหนุ่มอังกฤษที่มาอยู่เมืองไทยสิบปี เขาได้ผ่านวิกฤตชีวิตหลายอย่าง จนได้พบกับหญิงไทย ได้มาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรในชนบทภาคอีสานของไทยค่ะ บนที่ดินผืนเล็ก เขาได้เลี้ยงเป็ดไก่ ทำไร่ เลี้ยงวัวและควาย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงกับภรรยาชาวไทยและลูกชายสองคน คุณไรอันได้เล่าถึงอังกฤษบ้านเกิดของเขาที่ใครๆยกย่องว่าเป็นประเทศชั้นนำของโลก เป็นประเทศที่เจริญพัฒนาแล้ว เทียบกับไทยที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาในช่อง ยูทูบ ของเขาที่ชื่อนักกูรูไทยแลนด์ แต่ทำไมคนสูงอายุในอังกฤษต้องดิ้นรนมากกว่าคนไทย เป็นเรื่องที่คนไทยควรฟังค่ะ คุณไรอันได้ติดตามสถานการณ์ในอังกฤษจากช่อง บี บี ซี ว่าคนสูงอายุที่เกษียณรับบำนาญต้องอดมื้อกินมื้อ เนื่องจากมีรายได้ไม่พอเพียง ต้องเลือกที่จะใช้เงินสำหรับค่าอาหาร หรือจะใช้จ่ายไปกับค่าไฟ เศรษฐกิจของอังกฤษกำลังถดถอยอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี ท่านผู้ชมคะ ข่าวจาก บี บี ซี รายงานว่าเมืองโทบริดจ์ที่เป็นเมืองเจริญแต่ยังมีคนยากจนแฝงอยู่ คนเหล่านี้ทำงานหาเงิน แต่รายได้ไม่พอเลี้ยงชีพสำหรับซื้ออาหารค่ะ เหตุผลที่อังกฤษผจญกับปัญหาเศรษฐกิจมาจากราคาค่าพลังงานที่สูงขึ้น ทำให้สินค้าราคาแพงขึ้น สถานการณ์โควิด และสงครามยูเครนทำให้สถานการณ์นี้ยิ่งเลวร้ายลงอีกราคาสินค้าแพงขึ้น ทำให้มาตรฐานการดำรงชีวิตของคนอังกฤษตกต่ำลง คนอังกฤษต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด บางบ้านเลือกไม่เปิดเครื่องทำความร้อนในขณะที่หิมะตกอากาศหนาวเย็น เพราะจะทำให้เสียค่าก๊าซหรือค่าไฟฟ้ามากขึ้น ทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของคนย่ำแย่เพิ่มอีก มีคนจำนวนหนึ่งค่ะ ที่ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าไฟและก๊าซ จนสมาคมแพทย์ในอังกฤษได้ตัดสินใจช่วยจ่ายเงินบางส่วนให้คนกลุ่มนี้ เอาไปจ่ายค่าไฟค่าก๊าซในการเปิดเครื่องทำความร้อนที่บ้าน เพื่อรักษาอาการบางโรคที่เกิดจากความหนาวเย็น คนสูงอายุผู้รับบำนาญจำนวนหนึ่งต้องดิ้นรนเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ค่ะ พวกเขาต้องเลือกระหว่างอิ่มแต่หนาวหรือหิวแต่อบอุ่น ต้องเลือกว่าจะใช้เงินซื้ออาหาร หรือซื้อความร้อนเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย คุณไรอันได้บอกว่าเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดกับคนเหล่านี้ ต่างกับไทยที่คนสูงอายุจำนวนมาก ได้รับการดูแลจากคนในบ้าน คนสูงอายุในสังคมไทยเป็นที่เคารพ วัฒนธรรมไทย แม้คนที่ไม่ร่ำรวยก็จะดูแลญาติพ่อแม่และคนที่สูงอายุมากกว่าในครอบครัว ต่างกับคนอังกฤษที่คนหนุ่มสาวย้ายออกจากบ้าน ไม่สนใจพ่อแม่อีกต่อไป คนไทยที่ยากจนก็สามารถไปขอข้าวจากพระที่วัดได้เสมอ ขอนอนที่ศาลาวัดได้ หากไม่มีที่อยู่ คนสูงอายุในอังกฤษที่ไม่มีเงินไม่มีบ้าน จะต่างกับคนไทยมาก อังกฤษจึงมีปัญหามากกว่า ความหนาวเหน็บจากหิมะในอังกฤษจะทรมานมาก หากไม่มีเครื่องทำความร้อน ประเทศไทยมีคนไร้บ้านน้อยมาก เมื่อเทียบกับอังกฤษและอเมริกา ในชนบทไทย คุณไรอันแทบจะไม่เห็นคนนอนที่ถนนเลย ส่วนบ้านเกิดของเขามีคนมากมายนอนบนถนน เพราะไม่มีบ้านที่พักมีราคาแพงมาก เป็นความแตกต่างของชุมชนและจิตวิญญาณ มุมมองในการดูแลคนสูงอายุในอังกฤษและไทย ไทยปลูกฝังวัฒนธรรมฝังแน่น ในการไม่ทอดทิ้งคนสูงอายุไว้ข้างหลัง เป็นความเข้มแข็งของสังคมไทย คือการดูแลกันและกัน คนสูงอายุในไทยได้รับการเคารพจากชุมชน ส่วนคนสูงอายุในอังกฤษได้รับเงินบำนาญจากรัฐบาลเป็นรัฐสวัสดิการ ผู้สูงอายุจำนวนมากในอังกฤษถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว ต้องดิ้นรนต่อสู้กับสภาพอากาศและความโดดเดี่ยว คนไทยมีความสำคัญทางวัฒนธรรมที่วางไว้ตามอายุ คุณภาพชีวิตและความอบอุ่นใจของคนสูงอายุในไทยจึงดีกว่า และคุณไรอันยังมองว่าคนไทยมีความสุขกับชีวิตมาก ค่าครองชีพในอังกฤษสูงมาก พ่อของคุณไรอันต้องจ่ายเงินค่าส่วนกลางของอพาร์ตเมนต์สูงมาก ถึงเดือนละ สี่ร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ขณะที่บ้านของเขาในไทยเสียค่าเก็บขยะปีละ สามสิบ บาทค่ะ คนสูงอายุอังกฤษมีรัฐบาลดูแลจัดสวัสดิการให้ แต่ก็แลกกับการเก็บภาษีที่สูง ภาษีที่ดินก็เก็บสูงเช่นกัน บริการสาธารณสุขและการแพทย์ก็เป็นปัญหาในอังกฤษมานาน ตั้งแต่เศรษฐกิจยังไม่แย่เท่าปัจจุบันค่ะ คนจำนวนมากต้องรอคิวพบหมอเฉพาะทาง นานเป็นเดือน นานเป็นปี ทำให้บางรายอาการแย่ลง พ่อของคุณไรอันป่วยเป็นโรคที่ต้องผ่าตัด กว่าจะนัดหมอได้ ต้องรอคิวหลายเดือน ต่างกับเมืองไทยที่ถ้าป่วยเป็นโรคเดียวกับพ่อ จะรอคิวพบหมอได้เพียง ยี่สิบ นาที สำหรับโรงพยาบาลในต่างจังหวัด คนไทยแม้แต่ในชนบทก็เข้าถึงระบบการแพทย์ที่ทันสมัยได้ในเวลาที่ไม่นานนัก ท่านผู้ชมคะ บี บี ซี ยังได้รายงานว่าในฤดูหนาวคนอังกฤษที่เจ็บป่วยฉุกเฉิน ต้องรอคิวรับการรักษานานเช่นกัน ผู้ป่วยฉุกเฉินต้องรออยู่ในรถนอกห้องฉุกเฉินอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ จึงจะได้รับการดูแลจากแพทย์ ผู้สูงวัยอายุ แปดสิบห้า ปีรายหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุสะโพกหัก ต้องรอนานถึง สี่สิบ ชั่วโมง ก่อนจะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ ต้องรอรถพยาบาลอยู่ที่บ้านนาน สิบสี่ ชั่วโมง และต้องไปรอต่อในรถ ซึ่งจอดอยู่นอกโรงพยาบาลอีกนาน ยี่สิบหก ชั่วโมงค่ะ ท่านผู้ชมคะ เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติ ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ความคิดเห็นแรกค่ะ หลายพื้นที่ในอังกฤษตอนนี้ทรุดโทรมจนเหมือนประเทศโลกที่สาม ค่าครองชีพสูงโดยตลอด มีอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นเมื่อไม่นานนี้ โดยเฉพาะค่าอาหารและพลังงาน ผู้คนจึงรู้สึกยากจนมากกว่าที่เคยรู้สึกเมื่อสิบปีก่อนมาก ระบบการสาธารณสุขของประเทศที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของชาวอังกฤษ ปัจจุบันมีคนรอกว่า เจ็ด ล้านคน รถพยาบาลต้องเข้าแถวรอยาว หก ชั่วโมง นอกโรงพยาบาลก่อนที่ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลจากแพทย์ เนื่องจากไม่มีเตียงสำหรับรับผู้ป่วยในขณะที่ผู้ป่วยหัวใจวาย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด แม้ว่าผมจะเป็นชาวออสซี่ก็ตาม ผมเสียดายที่เยาวชนไทยต้องการวิถีชีวิตแบบตะวันตก และจะสูญเสียวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยไป พวกเขาคิดว่าฝรั่งมีเงินมากและมีวิถีชีวิตเรียบง่าย โดยไม่เข้าใจว่าฝรั่งต้องทำงานหนักและเก็บเงินนานเป็นปี เพื่อเดินทางมาเที่ยวไทย ใช้ชีวิตท่องเที่ยวอย่างหรูหรา เป็นเวลาเพียง สาม สัปดาห์ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ หลังจากดูวิดีโอเกี่ยวกับเมืองไทยมามาก ความแตกต่างระหว่างไทยกับอเมริกา คือเรื่องปรัชญา ครั้งหนึ่งได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินถ่ายวิดีโอไปมาในสลัมกรุงเทพ บางอย่างทำให้ผมรู้สึกเหมือนโดนก้อนอิฐทุบ มีคนในสลัมถามเขาว่าอยากเข้าไปข้างในเพิงพักเพื่อดื่มน้ำไหม ผมคิดว่าลองทำแบบนี้ที่เคนซิงตันหรือพื้นที่ใกล้เคียงในเมืองใหญ่ของอเมริกา จะได้เจอแบบนี้ไหม คนไทยขอบคุณสิ่งที่มีแม้จะเป็นอาหารก็ตาม ส่วนชาวอเมริกันโกรธกับสิ่งที่พวกเขาไม่มี ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ผมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เป็นชาวอังกฤษที่ใช้ชีวิตตามความฝันในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาในประเทศไทย ซึ่งชีวิตไม่เหมือนอยู่ในอังกฤษ ผมไม่ได้กลับไปบ้าน หก ปีแล้ว เพราะทุกอย่างแพงเกินไป ผมจ่ายเบี้ยให้กับประกันสุขภาพแห่งชาติในอังกฤษเป็นเวลา สี่สิบสอง ปีแล้ว ถ้าผมกลับไปเพื่อพักผ่อนและเกิดเจ็บป่วย ผมจะใช้สิทธิประกันสุขภาพไม่ได้ จนกว่าจะอยู่ที่อังกฤษนาน หก เดือน ผมยังต้องจ่ายภาษีเงินได้จากที่ได้รับเงินบำนาญของรัฐบาล ผมกินดีและจ่ายถูกในประเทศไทย มีวีซ่าเกษียณอายุ คิดว่าโชคดีที่ได้มาอยู่เมืองไทย ได้แต่งงานกับคนไทย ผมป่วยเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ และเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าหัก ได้รับการผ่าตัดในโรงพยาบาลของรัฐในไทย ไม่ต้องรอนานเลย ถ้าเป็นอังกฤษผมคงต้องรอนอนตาย น่าเศร้าที่ระบบสาธารณสุขในอังกฤษพังทลาย และคิดว่าจะยังไม่ฟื้นตัวเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ตะวันตกพังทลาย ผมชอบการเกษียณที่เมืองไทย ผู้คนจิตใจดี ได้รับการดูแลสุขภาพดี ผมได้รับการส่องกล้องวันนี้ ต้องรอนานหนึ่งชั่วโมง และได้ผลการตรวจ เมื่อตื่นขึ้นมา ผลปกติดี หากเป็นที่อังกฤษ ผมต้องรอเป็นเดือน หรือเป็นปี ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันเห็นด้วยกับคุณไรอัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเหตุผลที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อสองปีก่อน และไม่กลับไปอีก ฉันอพยพมาอยู่ไทยอย่างถูกกฎหมาย ยุโรปทั้งประเทศแตกสลาย เนื่องจากการอพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ไม่มีการควบคุม และไม่มีบริการการแพทย์รองรับอย่างเพียงพอ ฉันมีส่วนช่วยเศรษฐกิจไทย ทุกวันที่ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย ฉันยินดีให้กับไทย ประเทศที่ต้อนรับฉันเป็นอย่างดี ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ ฉันเป็นคนอังกฤษที่อาศัยอยู่ในอเมริกา สามสิบ ปี และเพิ่งย้ายกลับไปที่อังกฤษได้หนึ่งเดือน ได้รับความทรงจำที่ดีกลับมา ในอเมริกากลายเป็นที่อยู่อาศัยที่ก้าวร้าวมาก คนอยู่จำนวนมากและได้รับการสนับสนุนให้พกอาวุธ ในแต่ละวันเราจะได้ยินเกี่ยวกับการสังหารผู้บริสุทธิ์หลายครั้ง มีนักการเมืองที่นำความคิดเห็นและความก้าวร้าวไปใช้กับประชาชน ฉันกำลังเดินทางไปไทยพรุ่งนี้ หวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ที่ผู้คนเป็นมิตร มีอาหารดีๆ ได้สนุกสนานกับเพื่อนๆ และไม่ทะเลาะกันในเรื่องเล็กน้อย ฉันรอเวลานี้มานานสามปีแล้ว ท่านผู้ชมคะ ฟังสวัสดิการผู้สูงวัยในอังกฤษแล้ว รู้สึกอย่างไรกับระบบสวัสดิการผู้สูงอายุไทย ที่ตอนนี้กำลังจะกลับไปใช้ระบบพิสูจน์ความจน และการจำกัดกลุ่มคน คือไม่มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพค่ะ ซึ่งกระทบกับคนไทยที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีทั้งหมด เชิญแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ